สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือศัตรูยังเหม่อเพราะคุณ ขอบคุณทุกๆการ support เลยนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเช็ค Energy กันนะคะ ตัวอักษรนะคะ มีตัว P ตัว O ตัว G ค่ะ ตัว C U นะคะ ตามด้วยตัว S ตัว E นะคะ ตัวอักษรนี้จะอยู่ในชื่อในนามสกุลหรือว่าเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะ <laughs> พลังงานจึ้งมาก เปิดมา2ใบแรก โอ้ย <laughs> โอเค เอาใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ แต่มีความรู้สึกว่าดีแน่นอนเลยวันนี้ ขอเช็คพลังงานคุณหน่อย โอเค Three of Wands นะคะ Page of Wands แล้วก็ Five of Pentacles เนาะ มีหมาย oops มีหมายเลข3 แล้วก็มีหมายเลข5 ตามด้วย Eight of Pentacles นะคะ หมายเลข1 <laughs> พี่ไพ่บอกเราเหมือนกับว่าช่วงเนี้ยมันเป็นฟีลอารมณ์ของพลังงานที่ว่า ไปต่อไม่รอแล้วนะ <laughs> อะไรแบบเนี้ยคือ เหมือนกับว่า ชีวิตของคุณมันมีทั้ง เรื่องราวที่ เป็น part ที่มีความสุขเนาะ เป็น part ที่มีความทุกข์ เป็น part ที่เป็น adventure เป็น part ที่เป็นโอกาส จะเป็น part ไหนก็ตามอะ เรามองว่าคุณมองอย่างเข้าใจนะว่าชีวิตมันก็เป็นแบบนี้แหละ บางจังหวะก็มีความทุกข์ บางจังหวะก็มีความสุข แต่ไม่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวคุณน่ะ จะเป็นอะไรก็ตามคุณจะพาตัวเองไปรอดเสมอ แล้วก็เบื้องหลังเหตุการณ์อะไรบางอย่างเนี้ยมักจะมีของขวัญอะไรบางอย่างให้คุณเสมอ ยกตัวอย่างเนาะ เช่น ถ้าครั้งหนึ่งคุณเคยฟูมฟายเพราะว่าใครสักคนทิ้งไปหรือว่าออกไปจากชีวิตคุณอะ มันอาจจะเศร้าตอนแรกเนาะ แต่พอคุณได้เจอคนใหม่อะ คุณจะรู้สึกหันกลับมาแล้วรู้สึกขอบคุณในคนที่ทิ้งไปมากเลยว่าแบบ ถ้าไม่ทิ้งไปนะ ต้องอยู่ด้วยกันนานขนาดนั้นนะ คุณจะชวด คุณจะพลาดคนที่แบบดีต่อใจฟินขนาดนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นซะด้วยนะ โอกาสบางอย่างที่พลาดในชีวิตอะ ที่รู้สึก เสียดายจังเลย หรือว่า ไม่น่าพลาดเลย ไปไปมามามันทำให้คุณได้ค้นพบเส้นทางใหม่ ชีวิตใหม่ ทางเลือกใหม่ อะไรใหม่ๆ ที่มักจะดีขึ้นกว่าเดิม และอยากจะขีดเส้นใต้2ตัวคำว่าเสมอเลยด้วยซ้ำนะคะ มันเหมือนกับว่าพระเจ้าเขา เดี๋ยวนะ มันมีคำพูด เราไม่แน่ใจว่าเป็นวลีหรือเปล่าของภาษาอังกฤษเนาะ เขาบอกว่า man plan God laugh คืออารมณ์ประมาณว่ามนุษย์นี่ก็ช่างวางแผนเนาะจะทำนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย พระเจ้าก็มองด้วยความสะใจ คือเหมือนว่า <laughs> มันไม่เป็นไปตามแผนของแกหรอก แต่ว่ามันจะเป็นอะไรที่ดีกว่านั้นนะคะ เขาเตรียมอะไรที่ดีกว่านั้นไว้ให้เนาะ มองพระเจ้าเห็นไหม ดูสิ ขอบคุณมากเลย จักรวาล confirm เห็นไหมคะ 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 <sighs> ทำไมชีวิตดีกับเราอย่างนี้ เห็นไหม เขามา confirm จริงๆว่า <laughs> ตอนแรกคิดว่าแบบ โอ้ย เห็นปะ แบบเหรียญมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย เสียดายจังอะไรเงี้ย ดูสิ มาอีกทีมา9เลย <laughs> จาก1ไป9 9กระโดดเนาะ คุณจะมีชีวิตที่ก้าวกระโดด อะไรที่คุณพลาดอะ ขอให้ดีใจไว้เลย แสดงว่าเรื่องดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิต <laughs> คือถ้าแบบว่ามันอยู่ในเวแบบชิป หายอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะดูยุ่งยากไปในตอนแรกนะคะ แต่ถ้าตั้งสติดีตั้งรับทันนะคะ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสดูสิคะ อะไรรอคุณอยู่ มีแต่เรื่องดีงามในชีวิตรอคุณอยู่ทั้งนั้นเลยเนาะ เอาละ ยังไงคุณก็ไปรอดแล้วแหละ ดูสิ <laughs> ตั้งอกตั้งใจขนาดนี้นะคะ ยังไงก็รอดนะ ไม่ว่าคุณจะเจออะไร in the end happy ending นะคะ มีความสุขแน่นอน <sighs> ดีใจจัง มาฟัง random วันนี้กันค่ะ ศัตรูยังเหม่อเพราะคุณ คุณทำยังไงเนาะ ให้เขาเหม่อเนาะ ยังไงไหนมาฟังสิ พี่ไพ่อยากบอกอะไร พลังงานเราอารมณ์ดีมากเลยอะ ต้องมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแน่เลย อู้ study นะคะ หมายเลข36ขึ้นนะ <gasps> Oh my god success เห็นไหม เราบอกแล้วว่ามันจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้น ตื่นเต้นอีกแล้ว โอ้ยดีใจจังเลย <laughs> ไม่แปลกเลยทำไมเหม่อ เจอจัดหนักจัดเต็มสักขนาดนี้ อุ๊บอุ๊บอุ๊บ Oh my god love ค่ะ love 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 อ๋อ โอเค ขออีกสักหนึ่งใบเนาะ Grammar นะคะ มีหมายเลข 36 12 1 แล้วก็ 15 ขึ้นนะคะ เมื่อกี้เราบอกไปแล้วมี 3 มี 5 มี 1 มี 9 เลยเนาะ ว้าว อย่างแรกนะคะ ที่คุณทำให้เขาเหม่อเนาะ คือเรามองว่าเวลาคุณเจอวิกฤตเจอปัญหาหรือว่าเจอ ใครที่เป็นคนไม่ดีอะ ศัตรูเหล่านั้นทั้งหลายแหล่นะคะ ในชีวิตอะ คุณจะจับไอ้พวกเหล่านี้มันนั่งแล้วก็ศึกษาฉีกมันออกมาเป็นชิ้นๆ คือไม่ได้ไปฉีกร่างกายอะไรเขานะ แต่เหมือนแบบว่า เอามาวิเคราะห์ดูซิ เจ้าศัตรูนะคะ เอามาวงกลมเอามาเขียนไว้ว่า โอเคศัตรู number one เจ้าเข้ามาเพราะอะไร เจ้าต้องการอะไร เอามาศึกษาเอามาวิเคราะห์เนาะ เอามาแยกแยะ เรามาดูว่าคุณจะได้ประโยชน์อะไรจาก เรื่องราวที่เกิดขึ้นครั้งนี้หรือว่ากับคนคนนี้นะคะ เช่นว่า สมมุติว่าเจอการกลั่นแกล้งก็แล้วกัน เจอการกลั่นแกล้งจะในที่ทำงานหรือจะเป็น partner หรือจะเป็นอะไรก็ตามแต่เขาเข้ามากลั่นแกล้งอะ ดูเลยว่า เช่นถ้าเขาเข้ามาแล้วทำให้ตัวคุณเสียหายอะ มันมีวิธีอะไรบ้างที่จะ ตอบกับสถานการณ์นั้นๆนะคะ หรือว่า ข้อดีของเรื่องนี้ที่จะเกิดขึ้นอะไร การกลั่นแกล้ง มันก็จะต้องแปลอยู่แล้วว่า เขาจะต้องเอา สร้างเรื่องสร้างราวอะไรบางอย่างที่ไม่จริงเนาะ มาแกล้งมาทำให้คุณต่ำต้อยด้อยค่าไป เรื่องดีอย่างแรกที่คุณมองเห็นชัดๆก็คือเราจะได้รู้เลยว่า อ๋อ ตัวจริงเป็นคนแบบนี้ใช่ไหม เป็นคนชอบแกล้งคนอื่นใช่ไหม เป็นคนที่ไม่ได้มีเจตนาดีจริงใช่ไหม ก็จะได้คัดออกเนาะ โอเค ถ้ามันจบปัญหาง่ายขนาดนั้น ถ้าแบบอาจจะเป็นแบบแค่เพื่อนร่วมงานนะคะ เป็นคนขี้นินทา เราอาจจะแบบโอเค คนนี้ชอบนินทาก็ตัดออกไป รู้จักกันแล้วนะ รู้แล้วว่าเป็นคนไม่ดี เอาออกไปในชีวิตนะคะ หรือว่าถ้าเข้ามาเป็นลักษณะข่มเนาะ สมมุติว่าเป็นเจ้านายที่ชอบข่มละกันเนาะ ชอบแบบเราทำอะไรก็ไม่ดีนู่นนั่นนี่ ติไปซะหมดเลยอะ มันอาจจะทำให้คุณฉุกคิดได้ว่า ณที่ที่นี้นะบริษัทเนี้ย ควรค่ากับการอยู่อยู่หรือเปล่า มันถึงเวลาที่คุณจะออกไปหาบริษัทใหม่เจ้านายใหม่ไหม งานใหม่ไหม นะคะ คือแบบพาตัวเองออกไปจากสถานการณ์เลย มันมีทางเลือกมากมายนะ แต่ว่ามันไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ได้มีแรงกระทบที่พอคุณเจอปุ๊บเนี่ย แล้วมันกระแทกคุณตรงๆ เช่น ถ้าเจอเพื่อนที่เขานินทาใช่ป่ะ เราก็ไม่ต้องมานั่งเจ็บมานั่งเสียใจ ก็แค่รู้ว่าเขาเป็นคนไม่ดี แล้วก็ไม่ต้องสนใจ แต่ถ้าเป็นลักษณะเจอเจ้านายข่มอะไรอย่างเงี้ย แทนที่เราเหมือนเดิมอะ แทนที่จะฟีลกลับมาทำร้ายมาทำให้ตัวเองรู้สึกไม่สบายใจหรือเสียใจอะ ก็ อาจจะคิดใหม่ทำใหม่เลยก็ได้ว่า เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นจังหวะที่เราจะต้องออกไปเติบโตแล้วนะ จะได้แบบ คือบางทีแบบ ลึกๆอาจจะอยากจะเติบโตก็ได้ เราก็ทำสายงานนี้อิ่มแล้วนะ แต่แบบยังไม่กล้าออกไป บางทีบางครั้งสถานการณ์มันกดดันทำให้ คุณได้ออกไปใช้ศักยภาพตัวเองจริงๆของคุณก็ได้นะคะ เพราะว่า พี่ไพ่ก็บอกอยู่แล้วเนาะ บอกอยู่แล้วว่าจะเป็นปัญหาอะไรก็ช่างอะที่คุณเจอในชีวิตอะมันจะพาคุณไปในจุดที่ดีกว่าเสมอ นี่ยืนยันทั้งแถวบนและแถวล่างเลยนะคะ เข้ามาแบบไหนก็ตามถ้าคุณศึกษาเขาให้ดีนะ ตั้งสติดีๆ อย่าเพิ่งโวยวาย อย่าเพิ่งบ่น อย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจนะคะ วางอารมณ์ไว้ข้างๆก่อน ดูอย่างตรงไปตรงมาว่า เอ๊ะ เหมือนจักรวาลกำลังบีบบังคับคุณให้คุณไปทางไหนกันแน่ แล้วดึงทางเลือกที่ดีที่สุด ดึง reaction การตอบโต้ที่ ดีที่สุดเจ๋งที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้เลย เพราะยังไงก็ตามอะเรามองแล้วว่า ปัญหาที่ชงมา มันชงมาเพื่อให้คุณประสบความสำเร็จแน่นอน แม้กระทั่งศัตรูที่ส่งมานะคะ เขาส่งมาเพื่อขัดเกลาคุณแน่นอน แต่จะขัดเกลาทางไหนไม่รู้แหละ จะขัดเกลาอย่างไรไม่รู้ ถ้าคุณไม่ตกใจไปเสียก่อนนะ รอรับความสำเร็จในชีวิตแน่นอน คนคนนี้ สิ่งนี้ ศัตรู เรื่องเรื่องนี้ สถานการณ์แบบนี้ กำลังส่งมอบของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้กับชีวิตของคุณนะคะ ลองมองหาให้ดีได้เลย แล้วก็ วิธีการตอบโต้ นอกจากที่จะสังเกตแล้วมองให้ชัดตีโจทย์ให้แตกว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ <laughs> ที่เขาเหม่อนะ ตอนแรกก็เหม่อหนักไปแล้วใช่ไหมว่าทำอะไรไปไม่เห็นสะดุ้งสะเทือนเลยแถมยังเติบโตมากกว่าเดิม อย่างที่สอง ทำอะไรไปอ่ะ บางคนอาจจะคาดหวังให้คุณทุรนทุราย เสียอกเสียใจ เสียขวัญกระเจิง หรือว่า ตกต่ำ คุณกลับ อ้าแขนรอเขาเลยอ่ะ มาจากที่รัก ศัตรูที่รัก คือแบบเหมือนแบบ คือตัวคุณอ่ะดีใจใช่ไหม รู้ว่าแบบกำลังจะได้ของขวัญในชีวิตอะ เวลาเจอเหตุการณ์แย่ๆ เขาจะไม่งงได้ไงเนาะ เขาจะไม่เหม่อได้ไงนะ เอ้า พยายามทำไม่ดี คุณยังกลับส่งความรักความปรารถนาดีกลับมาให้เขาเฉยเลย นะคะกับยังเป็นคนดีมีความสุขเหมือนเดิม นะคะ หรือว่า มีชีวิตที่ดีกว่าเดิมมีความสุขมากกว่าเดิม นอกเหนือจากความรักความดีความสุขที่ คุณยังคงทำเหมือนเดิมไม่ว่าใครจะปฏิบัติกับคุณเช่นไรแล้วเนี่ย คุณยังสามารถให้อภัยผู้คนเหล่านั้นได้ด้วยนะ เหมือนกับว่า คุณรู้สึกว่าผู้คนที่ เข้ามาวุ่นวายและทำให้คุณเจ็บปวดอะเหมือนเห็นว่าคนเหล่านั้นเขาคงอยู่ในกองทุกข์ของตัวเขาเองอยู่แล้วแหละ ฉะนั้น บางทีบางครั้งผู้คนเหล่านั้นเขาอาจจะกำลังโหยหาความรักอยู่ก็ได้ เหมือนที่เขาว่ากันว่าเด็กที่ดื้อที่สุดอะ ในช่วงเวลานั้นนะเขาต้องการความรักที่สุด เราเข้าใจว่าบางทีโตแล้วมันก็ดูไม่น่ารักแล้วเนาะ แต่ว่าถ้ามองจากคนที่มีทุกสิ่งทุกอย่างอะ คือคุณน่ะมีทุกสิ่งทุกอย่าง มีทุกสิ่งทุกอย่างจน ความขาดของคนอื่นน่ะเป็นเรื่องน่าสงสาร ด้วยความที่ในชีวิตคุณอาจจะแบบไม่เคยปองร้ายใครไม่เคยวุ่นวายไม่เคยอะไรกับใครทำความดีมาตลอดชอบให้ผู้อื่นประพฤติปฏิบัติดีมาตลอดได้รางวัลในชีวิตตัวเองมาตลอดไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนก็ตามนะบางทีรางวัลก็มาในรูปของศัตรูแต่คุณก็สามารถพลิกโผนำชีวิตของตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้นเสมอ คืออะไรเข้ามาเราก็แบบไม่กระทบกระเทือนคุณเลยสักนิดอะ ฉะนั้นมันเหมือนกับคนที่มีทุกอย่างอะ คนที่มีทุกอย่างคนที่ไม่ทุกข์ร้อนอะไรอะ แต่พวกคนที่เข้ามาวุ่นวายเพราะ ตัวเขาก็ไม่ได้มีความสุขเลยแม้แต่น้อยฉะนั้นมันเหมือนกับคุณ แบ่งความสุขให้แม้กระทั่งคนคนนั้นมีชื่อว่าศัตรูก็ตามเหมือนแบบ แม่งน่าสงสารว่ะคือแบบ ทำไมมันทุกข์ขนาดนั้นเลยเหรอเอาความสุขไปหน่อยละกันอะไรเงี้ยเผื่อชีวิตจะดีขึ้นน่ะเนาะเพราะว่า ถ้าเขามีความสุขเขาคงไม่มาทำตัวไม่มาทำกิริยาไม่มาวุ่นวายใจอะไรกับคุณแบบนี้หรอกหรือว่า ถ้าเคยมีเวรกรรมต่อกันมาก่อนนะก็ชดใช้กันเสียชาตินี้แต่ว่าจะไม่ผูกใจเจ็บจะไม่ผูกเรื่องราวต่อนะคะ แค่ไหนแค่นั้นเลยเหมือนมองเห็นคนอีกคนหนึ่งเป็นกระจกของตัวเอง ในความหมายก็คือ คือในมนุษย์ทุกคนมันมีความทุกข์ด้วยกันทั้งนั้นแหละ ในรูปแบบไหนก็ตาม แต่ว่า คนมีความสุขก็คือคนที่มีความทุกข์น้อยนั่นเอง ตัวคุณอะน้อยมาก มีชีวิตทั้งประสบความสำเร็จ มีความรัก มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นในชีวิต ได้รับโอกาส ความทุกข์มาก็มีคนปัดเป่า มีคนดูแล หรือว่า ผ่านไปได้เสมอ แต่คนที่เขาผ่านไปไม่ได้ คนที่เขาทุกข์ระทมหรือว่า ไม่สามารถดึงตัวเองออกมาจากความทุกข์ได้ แล้วก็พยายามที่จะดึงคนอื่นไปทุกข์ด้วยนะ เหมือนแบบกลัวจะทุกข์คนเดียวแล้วลากคนอื่นไปทุกข์ด้วย มันน่าสงสารมากๆเลยนะ มันเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะ เหมือนคนที่มองกลับไปใน ถ้าภาษาธรรมะเขาเรียกอะไรนะ วัฏสงสารใช่ไหม มองไปแล้วเนาะชีวิตคนเราก็แค่นี้เนาะ เกิดแก่เจ็บตายมีแค่นี้จริงๆ ไม่ได้มีอะไรไปมากกว่านี้ แต่ช่วงระยะเวลาที่เรายังอยู่เนี้ย เราทำอะไรกันบ้าง เรากำลังทำอะไรอยู่ ใช่ไหม ในช่วงที่เรายังมีลมหายใจ เราได้ทำความดีหรือเปล่า ตัวคุณน่ะทำดีเต็มที่และทำดีมาตลอดไง คุณถึงไม่กลัวปัญหา ไม่กลัวศัตรู ไม่กลัวอะไร เพราะว่า ก็มั่นใจในความดีที่ตัวเองทำ รู้สึกดี ภูมิใจ ในความรัก ในความดี และผลตอบแทนดีๆ คุณก็ได้มันมาแบบเสมอต้นเสมอปลาย คุณถึงไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อนอะไรกับใครเขามากนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ถ้ามันไม่เหลือเกินจนเกินไปอะค่ะ เรามองว่า คุณก็คงอยากเป็นแสงสว่างให้กับคนอื่นเหมือนกัน โดยเฉพาะคนที่เขากำลังทุกข์อยู่เนาะ หรือคนที่ เรามองว่าเขาเป็นศัตรูหรือว่าเขาตั้งใจเป็นศัตรูของเราจริงๆนั่นแหละ คือบางทีบางครั้งคนบางคนเขาออกมาไม่ได้เพราะเขาไม่มีทางออกใช่ไหม แต่ถ้าเราได้แบบหยิบยื่นส่งมอบแสงสว่างให้กับเขาอะค่ะ บางทีบางครั้งเขาอาจจะมองเห็นก็ได้ว่า สิ่งที่เขาทำอยู่สิ่งที่เขาเป็นอะมันไม่ดียังไง มันไม่โอเคยังไง แล้วเขาจะออกจากตรงนั้นได้ยังไง หรือ อย่างน้อยที่สุดอะถ้าที่ที่เขาอยู่ไม่ได้มีความสุขอยู่เลยอะค่ะ การได้เรียนรู้ว่าความสุขคืออะไรสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะ มันก็เป็นเรื่องดีมากๆเลยนะ มันมากกว่าการให้อภัยก็คือเหมือนการไปช่วยเหลือเนาะ ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันให้เขาออกมาจาก ความทุกข์ให้ได้ เพราะ คนเราโดยปกติก็ เกลียดทุกข์แล้วก็อยากมีความสุขอยู่แล้วใช่ไหม แต่ตัวคุณอะเจ๋งกว่าเขาอยู่แล้ว โดยที่ว่าคุณอะความทุกข์ก็ไม่กลัวด้วย รู้วิธีที่จะออกมาจากตรงนั้นด้วย แต่คนบางคนไม่รู้แล้วก็ยังทำตัวไม่น่ารักด้วยการลากคนอื่นไปทุกข์ด้วยเหมือนกันนะคะ ฉะนั้นถ้าคุณจิตใจสูงกว่ามีความสำเร็จมากกว่าในชีวิตอะ บางทีบางครั้งอะเราอาจจะต้องเติมใจพวกคนเหล่านี้ให้เขากลับมาใฝ่ดีให้ได้ ให้เขากลับมาเห็น เห็นการกระทำที่เขาอยู่ว่ามันนำไปสู่อะไรอะคือถ้าเขา ทำดีชีวิตเขาก็จะต้องดีขึ้นสูงขึ้นแต่ถ้ามันตกต่ำแล้วมันอยู่ในที่มืดมนอะมันก็ต้องมีอะไรบางอย่างผิดเพี้ยนไป อาจจะลองช่วยลองบอกเท่าที่ทำได้ส่วนว่าตัวเขาจะรับฟังแค่ไหน เอาไปปฏิบัติได้แค่ไหน อันนี้แล้วแต่บุญกรรมที่เขามีมาเลยเนาะเราก็ได้แต่หวังว่า เขาจะเห็นแสงสว่างเหมือนกับที่คุณเห็นเนาะรู้วิธีที่จะพาตัวเองไปมีความสุขได้ยังไงรู้วิธีที่จะปกป้องตัวเองยังไงรู้วิธีที่จะ ดูแลทำให้ตัวเองมีความสุขประสบความสำเร็จมีความรักที่ดีได้อย่างไรนะคะ ลองแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้คนเหล่านั้นดูนะ ค่ะฉะนั้นนี่ก็คือคำตอบเนาะนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเขายังต้องเหม่อเพราะคุณนะคะเพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบมีครบทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาไม่มีจริงๆเขาก็มีได้แหละแต่เขาไม่รู้วิธีนะคะ คุณเรียนรู้แล้วก็ปฏิบัติอย่าง เข้มแข็งจนพาตัวเอง มาถึงตรงนี้ได้เนาะ เราก็ขออวยพรให้เขาละกันเนาะให้เขาได้พบแสงสว่างแล้วก็ถ้าดีไปกว่านั้นก็คือกลับตัวกลับใจเนาะเลิกทำตัว ไม่ดีทำตัวให้ตัวเองตกต่ำไปเรื่อยๆแล้วก็กลับมามีชีวิตที่มีความสุขแล้วก็แบ่งปันความสุขให้กับคนอื่นได้เสียทีเหมือนอย่างที่คุณทำได้นะคะ ค่ะก็เป็นกำลังใจให้นะขอบคุณที่รับฟังนะคะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบาย